<laughs> พี่น้อง อีแม่เด่นน่ะลูกชายทิม
ลูกชายครับแม่หน่อย
เขาขับรถได้เขาออกไปเลยทีแม่
แม่มันยันรถดับเจ้ามันยันรถมันดับมันก็เลยบ่มาหับเจ้า
<laughs> เอาแม่ไปที่ว่าจังไดฮะนี่
แม่มันป่าเจ้าซื่อ
ไปหอด
<laughs>
ไปเลย
พี่น้องล่าสุดอันลูกชายทิมแม่แล้ว
ไปแล้ว
กลับจังใดฮะนี่บัดนี้
อย่าให้กูรู้นะว่ามึงเป็นใคร
<laughs> ปวดร้าวอีกแล้ว
มันเป็นห่วงมันยันแม่นางมันยันรถดับ มันเป็นห่วง
ไปมาครับกูแน่นะ ไปเลยไปเลย
ผู้แม่ควักมือเอาผู้ลูกเข้าใจว่าไปเลยสิ
มันก็คิดว่า ถอยมาละ
แสดงว่ามันบอกเด็กเข้าใจว่าแม่ควักเอามัน
3-4 วินาทีเดี๋ยวนี้น้ำก็มากดบอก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 
<laughs> พี่น้อง
กระโดดแล้วรับรอง
แม่มันตั้งใจลืมเจ้าไข่มา
ลงใจจะได้ลอง
ลูกตั้งใจลืม
ไม่คิดว่าลูกจะตั้งใจ
ลืม
<laughs> โอ้ยนอน